ห้องสีชมลานนะครับ ไปครับ นี่ FC ครับยายบุญครับ
ยายมาจากทางไหนเนาะคุณยาย ยายสวัสดีครับมาจากทางไหนครับ
ครับก็ครับ FC ครับ
มาแต่ที่เลิกจะไปวัดเลิกฮะ
มาครั้งแรก
มี FC ครับคนครับ
ผมอยู่นี่แหละครับ
นี่ครับ
ครับ
ไปทำบุญมาบอกครับ
ก็จะไปม่นต์พระ ไปปฏิบัติธรรม
มาดูองค์ปู่เนาะ
มีทุกคนครับ
มากับอาจารย์
วันเพ็ญครับ ครับ
อยู่ไซครับอยู่วัดใดล่ะครับ
วัดศรีสุมังบ้านนครท่าครับ
วัดศรีสุมังในเมือง
ครับกันยังบ่ฮอดเมืองครับ บ้านนครท่า
โอ้นึกว่า
เขานครบ่ครับนครพนม
อยู่นครพนม
เบิ่งแต่ในเพจ ก็เลยมาพี่ก็เลยแวะมาเบิ่ง
ค่ะผ่านมาทางนี้เลยลง
ครับ
คนครับ
ไปเดินทางแล้วเนาะ
ได้ครับ ไปอันนี้คือครับคนครับ
พระแท่นนักเทศน์ว่าไง
เดินทางปลอดภัยนะครับ
งานปฏิบัติธรรม
ดูคลิปให้เห็นครับคนครับอันนี้อะไรครับ พระอาจารย์นะครับไอ
คนมาอยู่ครับแต่เมื่อกี้นี่เองครับ
คนครับ นี่ครับอาจารย์
ก็แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับ
เป็นอันนี้ครับ มี FC ครับ ให้ป้านครับ อาจารย์ครับ คนครับ อาจารย์ครับนี่ครับคนครับ ครับ ครับ
ไปครับไปด้วยนะ ไลฟ์ ไลฟ์เอาใส่ไว้ด้วยกันก็ได้ถ้าจะไลฟ์ ไม่ไลฟ์ใช่ไหม เอานกจุกจอก
โอ้โหพี่ต่อครับนี่ครับ
นกยกจอก
เดี๋ยวนี้ไอเอ็นหนุ่มชายโสดนี่ครับ
ใช้โทนใช้โทน
คือแดดคักแท้บัดนี้
ฮ้อนนะดี
แห้งคือกันหั้นแหล้ว
ไปตากผ้าห่ม
โอ้เป้ครับ
ผ้าห่มโดนฝนน้ำหยด หลังคารั่ว
บ่
เปียกหมดเลย
โอ้ยอย่ามือมาเจือเด่นแปะแนวนี้แห้งหัว เป็นเล็กแนวนี้กลมๆแนวนี้มันบ่อยากหัวได้แปะๆนี่นะอู้
มันหัวมันลงเลยนะถ้าเป็นแบมแบมอย่างเงี้ย ถ้าอัดกลมนะมันหัวแล้วมันยังลงไปในหูแล้วก็
เออมันอ่อน
ออกไปข้างนอกคุณ
ไม้ถือโดนนักแน่ก็บ่เอากว่านี้ มันบ่คือได้คือเล็กอันนี้ สังเฮ็ดเพิ่ม
สังกะสีนี่หัวง่ายนะ มันบอก
สังเล็กคอยสังเล็กของให้หัวหกฟัง
มันบางสังกะสีอันนี้อลูซิ่งอ่ะ มันบ่คือพวกสังกะสีแบบรุ่นเก่า
อุ่นเก้าอ่ะ
ๆเนาะรุ่นเก่า
สังกะสีนี่นะราคาถูกผมถ้าเอาลุ้นกลางนะใครอยู่ สังกะสีถืออันนี้นะ
อืมอืม
เบิ่งทั้งสังกะสีทั้งอีหยังเนาะหมด6,000หนึ่ง บ่ได้รวมค่าสังค่าสังบ่ได้จาง
อืม นี่ครับคุณนาทีเวลาตอนที่ตอนครับ ครับ
โอ้โหยายดาไปเล่นน้ำทะเล
เปรี้ยว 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 เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว มาเปรี้ยว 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 อย่าขึ้นข้างบนลูก ไม่ต้องขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง ไม่ต้องดื้อ มันดื้อ เอ้ย หมาดื้อ เมื่อคืนนี้มันไม่ยอมนอนในบ้าน พังอิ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 ง ปล่อยแม่งออกมาเลย ให้เขาไปทำลูกชิ้นเลย ดื้อ ไอ้ดื้อ ไอ้มึน มันมึน มันดื้อ มันมึน พี่ต่อดูเนี่ย ไปเล่นหนู ไปวิ่งเล่นหนูไป ไปวิ่งเล่นหนูไป พี่นิกไม่อยู่ มีใครเล่นด้วยเลย มีเพื่อนเลย มาพี่มีเพื่อน
ลีลาครับ
ตรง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  ไหนเราขึ้นข้างบน ก็ไม่ให้ขึ้น ลงไป
เอ๊ะ อยากกินเด้อ อีนี่เด้อ
เนื้อ
เดี๋ยวครับ
นั่น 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 นั่น
หาครบ หาครบ
ไม่ต้องขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง ไปขึ้นที่นอนตรงเปรี้ยวลงไป ไปที่นอนของเปรี้ยวลงไปเลยไป นี่ ไปปอกมะพร้าวเลย ปอกมะพร้าวเลย มันรู้
กูบ่ปอกแล้ว กูเมื่อย มัน
เออ
นอนดีกว่า
เออ เออ ขอจบที่นี่ครับ ไลค์แชร์ครับ ดี
กูไม่ปอก
คนอย่างครับ นี่ครับ คนครับ ครับ บ๊ายบายครับ